สวัสดีครับคลิปนี้จะขอนำเสนอนะครับในส่วนของ วิธีการสำหรับการทำงานบน ไฟล์ Excel นะครับในกรณีที่เราต้องการ สลับแถวเป็นคอลัมน์นะครับหรือว่าสลับคอลัมน์เป็นแถวนะครับวิธีการนะครับไม่น่าจะยุ่งยากมากน้อยขนาดไหนนะครับในตัวอย่างของ ไฟล์นี้จะเห็นนะครับว่าเรามีชื่อของบุคคลนะครับ1 2 3 4 5แล้วก็มีส่วนของเงินเดือนนะครับจริงๆเงินเดือนก็เปิดเผยไม่ได้นะครับอันนี้เป็นค่าสมมุตินะครับให้ว่าเรามี5คนนะครับที่ทำงานร่วมกันครับมีชื่อสมชายไม่แน่ใจตอนนี้ยังมีชื่อสมชายหรือเปล่าคนรุ่นใหม่เป็นจพลรัตนา สมปองแล้วก็แพรรี่นะครับมีเงินเดือนที่ตามที่เห็นนะครับ คราวนี้เราต้องการสลับนะครับวันนี้จะทำ2อย่างก็คือสลับแถวเป็นคอลัมน์แล้วก็เดี๋ยวจะเรียงลำดับจากน้อยไปหามากจากมากไปหาน้อยนะครับ ในกรณีที่นะครับเราต้องการเปลี่ยนส่วนของตัวแถวเป็นคอลัมน์นะครับก็ให้ส่วนของไฮไลท์นะครับบริเวณตรงนี้ไปนะครับแล้วก็ไปที่ Copy แล้วก็นะครับ Copy เสร็จก็มาวาง ครับเราจะเลือกเพจที่เป็น Special นะครับแล้วก็กดคลิกมาเลือก Transpose นะครับ Transpose ก็คือเป็นการหมุนสลับแถวนะครับเพราะฉะนั้นจะเห็นนะครับว่าจากคอลัมน์เป็นแถวแถวเป็นคอลัมน์นะครับนี่คือสิ่งที่เราทำนะครับคราวนี้ต้องการทำกลับอีกทีนึงนะครับถ้าทำกลับไปนะครับก็ Copy จากด้านนี้นะครับเช่นเดียวกันแล้วก็มาที่ Copy นะครับ แล้วก็มาเลือกครับเลือกที่ Transpose กลับให้เป็นเหมือนเดิมนะครับอันนี้เป็นการฝึกไปอีกที่หนึ่งนะครับก็ Page Special แล้วก็ Transpose ครับโอเคนะครับ นี่คือสิ่งที่เรากลับมาได้ในส่วนตรงนี้ เก็บเรียนเรียบร้อย ก็ขออนุญาต ลบ ถัดมานะครับเราต้องการซอสเรียงข้อมูลนะครับคราวนี้เราต้องการเรียงข้อมูลส่วนของเงินเดือนจากมากไปหาน้อยเพราะฉะนั้นในส่วนของการทำนะครับเราก็ลองดูแล้วกันว่าคุณจะไปใช้วิธีการปรับในประมาณตรงไหน นะครับเพราะฉะนั้นเราจะมา หรือเปล่า Data นะครับ Data นะครับ Source ก็คือการเปลี่ยนข้อมูล เราจะ Source เปลี่ยนข้อมูลในส่วนของตัว เงินเดือนครับจาก smallest to largest นะครับจากน้อยไปหามากมาจากมากไปหาน้อยคุณก็ dropdown แล้วกันนะครับเราเปลี่ยนน้อยไปหามาก ครับที่โอเคนะครับเพราะงั้นจะเห็นว่าเงินเดือนก็เรียงจากน้อยไปหามากครับวิธีการทำ คราวนี้ถ้าคุณเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ไปให้เพื่อนได้รับทราบด้วยนะครับว่า เรามีวิธีการที่คุณจะต้องไม่จำเป็นต้องไปพิมพ์ใหม่ก่อนใหม่อาจจะ งงๆนะครับไม่รู้อะไรประมาณนี้เรามีหลายส่วนที่ เกี่ยวข้องกับ Excel ที่ยังไม่รู้ ขอบคุณมากครับที่รับ